สวัสดีค่ะ วันนี้หนูนะคะจะมาเล่นเกม Roblox ว่ายน้ำกันค่ะลุยกันเลย
ก็เล่นกับน้องอยู่นี่ไง
อ๋อทำไมว่ายน้ำเป็นอ่ะ
อ้าวก็เพราะว่าอินชอนตัว
นี่
อันนี้ไง
อินชอนพี่ลงสไลเดอร์มาแล้ว
โอ้ยขึ้นไปยังไงอ่ะพี่วา
ก็ขึ้นบันไดไง ขึ้นบัน
เออชึบไป
ห้ามเดินเร็วนะ
ขึ้นบันไดแล้วก็
ยังไงก็เดิน
สไลเดอร์เหมือนชีวิตจริงเลย
ว้าว
ว้าว
เล่นยังไงล่ะเนี่ย ทำไมป๊าป๊าลงไม่ได้
หนูลงได้
ให้กดตรงเปิดประตูอ่ะกดตรงเปิดประตู แล้วก็รอนาเต้เข้าไปเลย
ชึบ โอ้ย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 
ว้า
มันติดนะ
ว
โอ้ยโอ้ย
ตามมาแล้ว
สนุกไหมคะ
สนุกอะ
โอ้ย
สนุกโคตรเจ๋ง
พาไปสไลเดอร์อีกตรงนึงตามมา
โคตรเจ๋งเลย
โอ้ย ตัวป๊าป๊ามันใหญ่เกินไปนะ
แต่มันก็ว่ายน้ำได้นะเพราะว่าน้ำมันลึก
ชึบ เอาขึ้นไม่ได้อีกโอ้ย
อินชอนขึ้นได้
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว
มาตรงนี้
พักเหนื่อยก่อนนะเฮ้เฮ้
หนูไม่เหนื่อย
เมืองโรงแรม
อาบ้าดูหนูนะ
เหรอ เราก็ทำไม่เป็น
ลงสไลเดอร์แล้ว
เอา ได้อะไรมาแล้วเนี่ยเอาไม้ผ้าเช็ดตัวเนี่ยผ้าเช็ดตัว
หนูไวกว่า
เอากระบองไปปะ
ฮะ
<laughs> ดูตัวป๊าป๊าที่ <laughs> ไปไหนอ่ะพี่วาไปไหนแล้ว
มาขึ้นสไลเดอร์มาด้วยกันไหมอินชอน
สไลเดอร์อยู่ตรงไหนอ่ะ
อุ้มหน่อยป๊าป้า
มันอุ้มไม่ได้
ฮะ
อุ้มหน่อย
ไม่ได้หรอก
เล่นเกม
ไหนล่ะ
อาป้ามันดูนี่ก่อนเนาะ
สวยไหม
ไหน
นี่อันนี้เป็นที่กระโดดเนี่ย
อยู่ไหนไหนอินชอนเอาจอมานั่นไงนั่นไงเจอละ
อ๋อ ขึ้นที่
ต้องกระโดดก่อนแล้วก็
มาพร้อมกันโอ้ย <laughs> โอ้ย
<laughs> ตีลังกาเลย
โอ้ยว่ายชุบ
ตาม
เอ้ยทำไมตัวหนูเป็นหนึ่ง
มาเลยเดี๋ยวพี่พาไปสไลเดอร์
โอเค
เดี๋ยวอินชอนพาไป
ช้อนขึ้นมา ช้อนขึ้นมาอ๋ออินชอนจมน้ำแล้ว ช้อนไปขึ้นอะไรทางนู้นมาทางนี้ดูในจอช้อนอยู่ไหน
เอ้ย ฮะ อยู่นี่
อ๋ออินชอนอยู่ไหนมาเร็วมาทางนี้เลยตามป๊าป๊ามา
ไปทางนี้ก็ได้มา
อ่ะ ไปตามพี่วาไป
ไปไหนไหนชอน
ช้อนมาเร็ว
โอเค
เอา นั่นอะไรอ่ะทำไมมีน้ำพุ่งออกมา อ่า ตรงนี้มีน้ำพุ่งออกมาด้วยนะ
มา ขึ้นมาเลย
ชอนตามมาเร็วขึ้นบันได
นี่
ระวังสะดุดล้มนะ
สไลเดอร์
<laughs> โอ้ยปวดขาแล้ว
นี่ขึ้นไปข้างบนสไลเดอร์มันจะ นี่มาลงสไลเดอร์สีลุ้ง
ว้าว ชอนสไลเดอร์สีลุ้งว่างั้น มาลงพร้อมกัน
แต่หนูจะขึ้นไปข้างบนอีกนี่
นี่มาลงพร้อมกันอยู่ตรงนี้
แต่อินชอนจะขึ้นไปข้างบนอีก
มีแค่นี้แล้วแหละ
ชอนมาเร็ว
อยากขึ้นอ่ะ
มานี่เร็วมาลงพร้อมกันเลือกเอาสีอะไร
แต่หนูอยากขึ้นสไลด์ฮะ
เอาสีอะไรคะ
หนูจะเอาสีส้ม
เจ้าสีเขียว
ฟ้า สีฟ้า 3 2 1
นั้น
เอ้า
ว้ายเย้ย โอ้ยบาดเจ็บเลยทำไมมันลงแบบนี้ทำไมมันไม่สไลเดอร์ลง
ของอินชอนมันไม่ได้ ดูสิ
มาตามมาเลย
ติดอยู่เลย
อ้าว อินชอนยังอยู่ข้างบนอยู่เลย
ก็มันไม่ลื่นเท่าไหร่
ทำไมมันไม่เป็นสไลเดอร์
มา
ป๊ามันไม่ลื่นเท่าไหร่
อ๋อ ป้าก็กระโดดหัวทิ่มลงมาเลยนะ
เต้เล่นในทีวีเหรอ
อันตรายมาก
หนูจะ ว้ายป้า ป้าป้าอยู่ไหน
จะหาทาง กำลังหาทางขึ้นค่ะมาแล้ว
นี่ไปตรงนี้ นั่งบนสไลด์
เฮ้ย พี่วาลงไปแล้วอินชอนลงไปก่อนเลย
โอเค
ว้าน้อง ป้าป้าไปแล้วนะ ฟีดจุ้ง ว้าวเล่น
มันป๊าป๊า
น้ำนี่สนุกจังเลย
พี่ป๊าป๊ามาเล่นสไลเดอร์สีแดงกับสีฟ้าไหม
ว้าว
พี่ป๊าป๊ามาเล่นอันนี้กัน
มันคดเคี้ยวมากเลยอ่ะ
ไหนอ่ะ
พี่ป๊าป๊ามาเล่นอันนี้กันเซมันต้องขึ้นทางไหนอ่ะ
นี่ไง
ไหน
หรือเปล่า
หนูมองไม่เห็นอ่ะ
อ๋อเข้าไม่ได้เพราะว่าตัวใหญ่เกิน
อินชอนเข้าได้
ตอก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 
เย้
เฮ้ย เอ้ยสไลด์ไปแล้วโอ้ยโอ้ย <laughs> แวบ แวบ
อยู่ไหนกัน
โอ้ยออกมาแล้วจุ้ง โอ้นี่ไงบันไดอินชอนมันอยู่ฝั่งนี้ นี่บันได
เอ้า
อยู่ตรงหน้าอินชอน้
โอ ย
ทางนี้ นู่นทางนู้นนู่น อินชอน
อยากให้มีสวนน้ำแบบนี้ในชีวิตจริงด้วยนะ
ชอนต้องว่ายมา มาเร็วขึ้นมาเร็วอินชอน
รอก่อนนะ
จ้า
รอด้วยป๊าป๊า
ขึ้นมา มา ตามมาตามตู
เราอยู่ชั้นบน
ดมา ไปก่อนแล้วนะอินชอนไปก่อนเลย
ดูนเม้น โอเค
ไปพร้อมกันวันทูที่แวว
ไม่ก่อน
ว้าว ว้าว
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
แวบแวบแวบ
ว้าว
ว้าวปุ๊ด <laughs>
<laughs> เล่นอีกมันสนุก
ว่าย
เล่นอีกไหมมันสนุกเอาไหมอะ
น้ำตื้นก็ว่ายไม่เป็นเลยนะ
เล่นอีกมันสนุกอะ
อ๋อ
เล่นอีกมันสนุกหนูจะขึ้นไปแล้วนะ
เหรอคะ รอด้วยสิ
แล้วก็หนูขอเอ้ย
<laughs> ไปก่อนละนะ
ไป
ปึ๊บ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 
เราก่อนรอด้วย
ไปแล้วโอ้
ไป
พี่รอเราด้วย
แวว
ไปแล้ว
อินชอนเร็ว โอ้พี่วาตามมาติดๆเลยนะ
อินชอนกำลังจะไป
ฟุบ
มองอินชอนไว้หรือยัง มองตัวหนูไว้หรือยัง
<laughs> ไหนอินชอนออกมาหรือยัง
ออกมาแล้ว
ดู นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อินชอนว่ายน้ำเป็นนะ
ไปเล่นอย่างอื่นกันเถอะ
เกมนี้
อินชอนเอาผ้าเช็ดตัวไหม
เอาหนาวหนาวหนาว
หรือจะเอากระบอง
เอาหนาวหนาว
นี่ไงผ้าเช็ดตัว
เอาให้หน่อย
<laughs> ถ้ากดเลย
ผมยัง
ผ้าเช็ดตัว
ตัว
<laughs> แล้วเอามาทำอะไรได้
ไม่รู้ดิ
ผมเช็ดตัว
เชิบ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 
เดินน้ำกัน
ผ้าเช็ดตัว
โอ้ว่ายน้ำกันดีกว่าโอ้เราจะดำลงไปข้างล่างเลยนะ ว้าวไม่มีลูกบอลด้วยนะ
แต่อินชอนอยากแล้วคลื่น
ที่ชุดว่ายน้ำอยู่เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยน
ชุบ
ผ้าเช็ด
ชุดว่ายน้ำอยู่ให้ไปเปลี่ยนไหม
ชุบ ชุบ
เดี๋ยวไปเปลี่ยน
เฮ้ยป๊าป๊าไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำได้ก่อน
ที่ไหนล่ะ ชุบ อินชอนอยู่ไหนมองหาไม่เจอ
ดูนี่ ดูนี่
หาไม่เจอเลย ติ๊กตอกติ๊กตอก
ที่มีชุดว่ายน้ำด้วย
ฮะ อินชอนหายไป
นี่ไงเจอแล้ว
เจอแล้ว ปึ๊บไหนอ่ะชุดว่ายน้ำอ่ะต้องไปเปลี่ยนที่ไหนอะคะ
แย่เลย แต่ตรงอวตารหลัก อันนี้มัน5 Robux
แต่อินชอนไม่อยากเปลี่ยน อินชอนหนาวอินชอนไม่อยากเปลี่ยนอินชอนจะคอยดูแลนะ
ป๊าเปลี่ยนไม่ได้
อันนี้เป็นบิกินี่
ป๊าเป็นตัวพิเศษ ว้าวพี่วาใส่บิกินี่เหรอ
ได้แล้ว
อายขอนอนพักก่อนนะอินชอน
อินชอนจะนอนเฝ้าพี่วาวาให้พี่วาวาเล่นคนเดียว
<laughs>
พี่วาวาไปเล่นเลยไปเล่นเลยพี่วาวาไปเล่นเลย
อ๋อ นอนพร้อมกัน 3 คนเลยนะ
พี่วาวาขา
ค่ะ
พี่วาวาไปเล่นน้ำเลย
ไหนใครจะนอนหลับก่อน
พี่
ครับ
พี่ อินชอนนั่นหลับก่อน
<laughs>
ไอ้
ฟิว ไปไหนล่ะ
เอกเอกเอกเช้าแล้ว
ช้าแล้ว
รีบตื่นเร็ว
โอ้ลงน้ำสะ
ไปขึ้นสไลเดอร์
เฮ้ยอันนั้นอ่ะ ไปเพื่อนสไลเดอร์อันนั้นอีกไหมนี่
เฮ้ยเอาดิ
ต่อแถวกัน
จุบ
โอ้
นะ
ชุบชุบชุบ
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวนี้
ขึ้นมาได้ยังคะน้องอินชอน
รอก่อน
โอ้ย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 ทำไมมันกระตุกโอ้ย สงสัยติดตู้เย็น
ได้
ติดตู้เย็นเลยก็ลงมาไม่ได้เลยค่ะ
นี่ไปตรงนู้นไปตรงน้ำตก ลองดู
แม่หนูหนาว
จุบจุบ
นี่
นี่ว่ายน้ำกลับหลังได้เลยนะ
ช้อนห่วงยาง ห่วงยาง
อินชอนไปไหนล่ะ
หนูมาหัวยางพี่บาบาแย่งหัวยางแพ็คหนู
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน ชึบ
ไปแล้ว
ไปไหนอะ
นี่พี่ก็มีห่วงยาง
ชึบ
ไหน
อินชอนไปเอาอะไร โอ้มีน้ำตกด้วยนะ
สวยเลย
ทำไมป้าเล่นห่วงยางไม่ได้อะ
มันต้องกระโดดใส่ไป มันต้องกระโดดไปในห่วงยาง
<laughs> เข้าไม่ได้เพราะว่าติดตู้เย็น อินชอนไปไหนแล้ว
หนูอยู่นี่ ฮะ
ไปสำรวจดูว่าเรือมีอะไรบ้าง
หนูขึ้นมาภูเขาแล้ว
เอ้าทำไมกระโดดสูงจัง อึ๊บอึ๊บ
หนูขึ้นได้
โอ้ นี่เรามาสำรวจกันนะ โอ้
เฮ้ย
มีปืนใหญ่ด้วยล่ะทุกคน
ป๊าป๊าหนูอยู่นี่
โอ้ยดูน้องอินชอนขึ้นไปข้างบนนู้นนะ
<laughs> ขึ้นมาสิ
ไปทำอะไรอยู่ข้างบน ลงมาเร็วลงมาเร็วมาดูเรือนี่สิ มีเก้าอี้ให้นั่งในเรือด้วยนะ
เอ้ยเร็วอินชอนจะโดนปลาฉลาม
ชึบอ๋อชมวิว
เราออกไปเรียนอยู่กรุงเทพว่าอย่างไร
เรือมัน
ป๊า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 ขา ป๊าป๊าห้ามลงไปจากเรือโจรสลัดนะเพราะว่าเดี๋ยวข้างล่างมีปลาฉลามเคไหม
ขา โอเค โอ้นี่ไงเขาเรียกว่าพอสำเภากลางใบอ่ะอินชอน
อยู่ไหนกันน่ะ
อินชอนจะเป็นอันนี้
ชึบ
ใช่เหรอ
ฉันจะเป็นกัปตันขับเรือเหรอ
อืม
<laughs> กดนั่งจึ๊บอ้าว ตึ๊บอ๋อนี่นั่งกันสองคนเลยนะพี่วาวาหายไปไหนไม่รู้
เอ้าทำไมหนูมานั่งเนี่ย
ไปเราไปสำรวจกันอีกก่อนเถอะ
ไม่ได้
นี่ไงเดินเลาะภูเขามา ว่ามีอะไรให้ดูอีก
ป้าป้า
โอ้ช้อนมีเกาะอยู่ตรงนู้นด้วยแหละ
ไหน
นู่นนู่น
อยู่ไหนกันเนี่ย
ไปไหม ไกลมากเลยนะ
แต่หนูไม่ค่อยไหวอ่ะ
นี่ไงงั้นแล้วก็ไปเกาะง่ายๆกันเถอะ คือว่ายตามมาเอ้ยทำไม กระโดดในน้ำได้เหรอโอ้ยไปด้วยดีกว่า <laughs> มันกระโดดกระดึงกระดึงเลยอ่ะ
เฮ้ย มีสไลเดอร์ตรงนี้ด้วยอ่ะ เล่นด้วยกันไหม
จอนทำไมวิ่งเร็วจัง
แล้วก็หนูกดกลุ่มนี้ ไงหนูกดกลุ่มนี้
รอปลาไม่มีปุ่มให้กดเลยอ่ะ
พี่มาเล่นสไลเดอร์แล้วนะอินชอน ใหญ่
หนูอยู่นี่
ก็จะไม่เอาของ เนี่ยด้วย
จอนอยู่ไหน อ๋ออินชอนก็กระโดดลงไปว่ายน้ำแล้วนะทุกคน โอ้ยว่ายเร็วมากเลยอ่ะ
หนูใส่บิกินี่
พูดนะ ปลาตามไม่ทันแล้วอินชอน มีสไลเดอร์น่าเล่นยัง
มันจะเล่นในทีวีเหรอ
ฮะ
มันจะเล่นในทีวีเหรอ
ค่ะ
ว้าว
ปึ๊บว้าว สไลเดอร์สนุกเลยนะอินชอน
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องอินชอนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบา
บ๊ายบายฝากช่อง
ย
Incheon Family ด้วยนะคะ
ค่ะ